I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้า เราเริ่มต้นกันที่มีตำนานแมนยูนำทัพสตีเวนเจอราร์ดรับคำท้าจากเพื่อนซี้จัดทีมยอดเยี่ยมในดวงใจ ทีมในดวงใจของสตีวีจีตอนนี้มีการทำ challenge ที่รับคำท้ากันอย่างมากมายบนโลกโซเชียลนะครับในช่วงที่แต่ละคนต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่เบื่อๆกันนะครับท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งนั่นก็รวมถึงคนในวงการฟุตบอลด้วยและล่าสุดครับสตีเวนเจอราร์ดสุดยอดตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลในวัย สามสิบเก้า ปีก็ได้ตอบรับคำท้าจากเพื่อนซี้อย่างเจมี่ กาลาเกอร์ที่ขอให้เขาจัดทีมยอดเยี่ยมในดวงใจโดยมีข้อแม้ว่าห้ามเป็นนักเตะที่มาจากสโมสรเดียวกันหรือสัญชาติเดียวกันซึ่งสตีวีจีที่ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมเรนเจอร์ได้เปิดเผยทีมของตัวเองออกมาเรียบร้อยแล้วในรายการ The Football Show ของสื่อ Sky Sports นะครับสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เจอราร์ดใช้แผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยเลือกนายทวารยันส์โอบลักเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติสโลวีเนียของอังกฤษมาดริดเฝ้าเสาส่วนแนวรับสี่คนประกอบไปด้วยคาฟูตำนานแบ็คขวาชาวบราซิเลียนของเอซีมิลานโดยมีอันดรูโรเบร์ตสันดาวเตะลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันยืนเป็นแบ็คซ้ายขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็คนะครับใช้แวงซองกัมมานีกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่กับคาลิดูคูลิเบลี่ปะการังจอมแกร่งของทีมชาติเซเนกัลของนาโปลี ผมได้รับคำท้าจากเจมี่ กาลาเกอร์ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าผมต้องใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงเลยทีเดียวจริงๆแล้วผมก็มีนักเตะอย่างเซเนนีซีดานโรเบโต คาร์ลอส ฟรังโก บาเลซี่อยู่ในทีมของผม แต่กาลาเกอร์บอกว่าไม่ได้ไม่ได้พวกเขาเคยเล่นด้วยกันมาแล้วคาร์ลอสกับซีดานเคยเล่นด้วยกันที่เรอัลมาดริดเจอราร์ดกล่าว สำหรับคู่มิดฟิลด์ตัวรับเจอราร์ดเลือกโทนี่โครสห้องเครื่องของเรอัลมาดริดกับรอยคีนตำนานกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งในรายของรอยคีนนั้นเจอราร์ดย่องๆในฝีเท้ามากๆถึงแม้จะเป็นนักเตะจากสโมสรคู่ปรับตลอดกาลของลิเวอร์พูลก็ตาม รอยคีนมีชื่ออยู่ในทีมของผมแน่นอนผมถือเป็นแฟนบอลตัวยงของเขาเลยผมดูเขามาตั้งแต่เด็กผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเกมของเขาและรู้สึกเสมอยามที่ได้ดวลกับเขาในสนามเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆส่วนสามตัวรุกเป็นลิโอเนลเมสซี่ยอดดาวเตะบาร์เซโลนาจะยืนทางฝั่งขวาและคิเลียนเอ็มบัปเป้แข้งตัวจี๊ดเลือดน้ำหอมของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงจะยืนทางฝั่งซ้าย โดยมีอเล็กซานโดรเดลเปอาโรตำนานนักเตะยูเวนตุสรับบทเป็นจอมทัพหมายเลขสิบซึ่งเจอราร์ดก็ยอมรับว่าเดลเปอาโรเป็นนักเตะที่ตัวเขาทึ่งมากๆโดยเฉพาะในความยอดเยี่ยมในการยิงลูกฟรีคิก ผมจำได้ตอนที่ผมได้ดูฟุตบอลอิตาลีและได้เห็นอเล็กซานโดรเดลเปโรทำประตูจากลูกฟรีคิกซึ่งเขาก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆขณะที่หัวหอกตัวเป้าสตีวีจีจิ้มเลือกดิเยร์ ดร็อกบาตำนานดาวยิงของเชลซีผู้ที่เคยทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้อย่างมากมายสมัยค้าแข่งกับสิงห์บลูเชลซี โดยถึงแม้สมัยเป็นนักเตะเจอราร์ดจะเคยเล่นกับยอดกองหน้าอย่างเฟอร์นันโด ตอเรส ลุยส์ ซัวเรส และเวนลูนี่แต่ด้วยเงื่อนไขที่ว่าเอาไว้ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถใส่ชื่อดาวยิงเหล่านี้อยู่ในทีมได้ เราไปดูนักเตะยอดเยี่ยมในดวงใจของสตีวีจีสตีเวนเจอราร์ดกันเลยนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นยานโอบลักจากอันโกมาเรต ส่วนแผงแบ็กโฟนะครับแบ็กขวาเป็นคาฟู เซนเตอร์แบ็กคู่กันเป็นแบงซองกามานีคู่กับคาลูดูคลิเบลี่ส่วนแบ็กซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สันส่วนกองกลางนะครับจะเป็นโทนี่โครสเล่นคู่กับรอยคีนส่วนตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เป็นอเล็กซานโดเดลเปโรขนาบข้างซ้ายขวาด้วยคิเลียนเอ็มบัปเป้กับเลโอเนลเมสซี่และกองหน้าตัวเป้าเป็นดิดิเย่ร็อกบานะครับ กุนซือเก่าชี้ปัญหาเดียวที่มินามิโนะยังไม่เปรี้ยงกับลิเวอร์พูลเหตุผลที่ยังแจ้งเกิดไม่ได้ โค้ชเก่าชี้เหตุผลที่ทาคุมิมินามิโนะปีกญี่ปุ่นยังไม่เปรี้ยงกับลิเวอร์พูลหลังจากย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เจสซี่มาร์ชนะครับกุนซือเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมในลีกออสเตรียเชื่อว่าปัญหาเดียวที่ยังไม่สามารถทำให้ทาคุมิมินามิโนะแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลได้ก็คือเรื่องของเวลาปรับตัวเท่านั้นโดยมั่นใจว่าอีกไม่นานเขาจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างแน่นอน ปีกทีมชาติญี่ปุ่นในวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากซัลซ์บวร์กมาเล่นให้กับหงส์แดงในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัว เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทแต่เพิ่งได้ลงเพียงแค่ เจ็ด นัดและยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเลย เจสซี่มาร์นะครับเผยผ่าน อี เอส พี เอ็น Sport ว่า ตอนที่ผมมาอยู่กับสโมสรซัลซ์บวร์กผมรู้ดีว่าเขากำลังเป็นส่วนสำคัญกับสิ่งที่เราทำเขาฉลาดหลักแหลมมากเขาไม่ได้เป็นนักเตะประเภทระเบิดเปรี้ยงป้างแต่เขาเข้าใจฟุตบอลเขาเข้าใจวิธีการเล่นขั้นสุดท้ายและแท็กติก สิ่งที่คุณมีอยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลก็คือนักเตะฝีเท้าดีและมีประสบการณ์มากมายกว่าเขาดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลาสำหรับเขาทาคิในการปรับตัวเข้ากับทีมผมคิดว่ามันอยู่ที่เวลาพวกเขาจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาสามารถเล่นได้แทบทุกที่กับแนวรุกหกตำแหน่งสำหรับลิเวอร์พูล นั่นเป็นเพราะว่าเขาฉลาดเขาจะแสดงออกและดีขึ้นเรื่อยๆผมได้ยินมาว่าเขาทำได้ดีเยี่ยมในการฝึกซ้อมและเขาก็ประทับใจมากแต่ในเกมมันยังไม่เข้าที่สำหรับเขามันอาจต้องใช้เวลาอยู่บ้างแต่จากที่เรารู้จักทาคิมานั้นเขาเป็นคนที่มีแรงผลักดันมากและจะหาแนวทางให้ดีขึ้นทุกวันมันอยู่ที่เวลาเท่านั้นกุนซือชาวอเมริกันกล่าวทิ้งท้าย ซาโก้รับปัดยานแม่ตามฝันเข้ารังหงส์แดง มามาดูซาโก้ประกันหลังของคริสตัลพาเลซเปิดเผยความหลังว่าเขาตัดสินใจปฏิเสธยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปรวมถึงบาร์เซโลนาเพื่อย้ายไปลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบสาม ดาวเตะเลี่ยมหอมจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาอยู่ในแอนฟิลด์พร้อมลงสนามไปกว่า แปดสิบ เกมก่อนที่จะย้ายไปซบคริสตัลพาเลซในปี สองพันสิบเจ็ด ซาโก้ยอมรับนะครับว่าการย้ายมาหงส์แดงก็คือความฝันของตัวเองเลยและเขาก็บอกปัดสโมสรจากสเปนและในเยอรมนีนะครับไปในตอนนั้น เซนเตอร์จอมแกร่งกล่าวว่าตอนที่ผมย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงผมมีข้อเสนอมากมายจากบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลผมเลือกลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาคือหนึ่งสโมสรในฝันของผมที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ผมมีโอกาสที่จะอยู่ที่นั่นนานถึง สี่ ปีสวมชุดสีแดงเล่นในแอนฟิลด์ต่อหน้ากองเชียร์ที่สุดยอดผมมีความสัมพันธ์อันดีกับบอร์ดบริหารและผมก็ได้เล่นร่วมกับยอดนักเตะอย่างลุยส์ ซัวเรส คูตินโญ่ สเตอริดและสตีเวน เจอราร์ดด้วยนะครับ ผมมีช่วงเวลาที่แสนพิเศษอย่างยิ่งกับนักเตะพวกนี้นะฮะ แฟนบอลโหวตขาดลอยอลิสันเบเกอร์ดีกว่าแอนเดอร์ชอน แฟนบอลส่วนใหญ่โหวตเลือกให้อลิสันเบเกอร์นะครับผู้รักษาประตูของหงส์แดงลิเวอร์พูลฝีมือดีกว่าแอนเดอร์ชอนโมโรเอสนายทวารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ กิมมิ่งสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษเปิดให้โหวตในหัวข้อที่ว่าระหว่างสองนายทวารทีมชาติบราซิลอลิสันเบเกอร์กับแอนเดอร์ชอนโมโรเอสใครเก่งกว่ากันซึ่งก็มีแฟนบอลให้ความสนใจเข้ามาร่วมโหวตมากกว่า แปดหมื่นสามพัน รายเลยนะครับผลปรากฏว่าขาดลอยเลยนะฮะก็เป็นอลิสันเบเกอร์ซึ่งได้รับคะแนนโหวตไปถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหซึ่งก็เป็นมือหนึ่งทีมชาติบราซิลด้วยในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีส่วนหนึ่งที่แพ้ขาดลอยก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โหวตให้ แอนเดอร์ชอนโมโรเอสนายทวารมือสองของทีมชาติบราซิลนะครับในวัย ยี่สิบหก ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะโอ้โหก็เป็นการตัดสินที่ขาดลอยจริงๆนะครับถ้าดูจากฟอร์มและดูจากสายตาก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับอลิสันเบเกอร์ระดับโลกไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าเหนียวที่สุดในโลกก็ว่าได้นะตอนนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ซึ่งเป็นรอบเช้านะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, Oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.